ทำไมคนอ้วนอย่างเดียว
กราบสวัสดีจ้า ล้างเห็ดต่อนะจ๊ะ เออ อืม มาล้างเห็ดจ้า ได้น้อยหนึ่งก็มาแกงจ้า ได้สีน้อยก็มาแกงเนาะเห็ดปวก อืม สีน้อยกินข้าวแล้วเราก็จะไปบ้านเจสี่นะจ๊ะวันนี้ คือจะมาเป็นโรงเลงโรงเลงอยู่ปะกล้องใครก็ได้
นั่งถ่าเด้อ
อืม
โอ้ขอตัดปกแป๊บนึง
อืม อย่าพี่น้องมาเห็นเอาขึ้นมาสิซะมันเป็นคือโรงเลงโรงเลงอยู่บ่กล้องคอยนี่ เห็ดซีน้อยไม่ใส่เกลือดอก ก็ล้างเลย เออ สิออกลายก็บอออก ออกน้อยหนึ่งพอมีแหง ล้างแกงจ้าบริตำบริยังดอก แกงกินเนาะ แกงสนามซาวลิตร สด พอมีแห้งท้อง เห็ดเห็ดเห็ดหยังก็เห็ดเกลือสมบ่เฮ้ย
อันใด
อันนี้นะเห็ดหยัง
เฮ็ดดินล้างแตกจ้า
เห็ดดิน
สบายดีพี่น้อง
เห็ดจ้า
เฮ็ดดินล้างแตก เออแต่ทางไทยเขาจะเฮ็ด
เหรอ
เฮ็ดแป้ง
เห็ดแป้ง เหรอ
แป้ง มีหลายชื่อ บ้านเราเอิ้นเฮ็ดดินล้างแตก แต่ว่า คันได้หลายก็แซ่บอยู่ คัน อันใดส่ำใดส่ำหนึ่งมันแตก
มันคือแตก
มันมันมันพลอย โอ้ยประหยัดน้ำบ่เฮ้ย
อืม
เอาอีกแหน่จักถ้วยหนึ่ง ว่าก็ได้ อืม เออ
อืม
ล้างเห็ดปวกแกงเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินแกงเห็ดปวกเด้อ
แกงเห็ดปวกกันหลายค่ะละบ่น้อยเดียว
อืม
ดอกใหญ่แฮง
นี่คือคันเจ้า
อืม
มาคันแถวนี้ได้
เอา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 
โอ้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  เปียกซะเนาะ
อืม
อยากเก็บหลายๆให้พี่น้องเบิ่งอยู่มันหักบ่พอพอแต่หมอเขาเก็บ
พอแต่พอเขาเก็บ
เรามาสวยเกินไป
อืม
เนาะแต่มันนอนไปแต่เช้าเนาะเนาะ
แต่ถ้าทราบก็บ่เห็น
เอ๊ะมันบาน
นั่นเขาจอบไว้แหละคือบอนเขาสิเอานะ
มันบานแล้วอาตีใช่วะดอกดำๆนั่นเออเนี่ยเออแม่นแม่นบอกว่าที่น้ำเก็บกับดอกสีตุ่มๆนั่นนะ
อะไร นี่ไง ตัวนี้นะปวกกิน
ในว่ากูเกี่ยวทำไมมันบานหมดละไม่ใช่เห็ดเห็ดนี่นะน่าจะอันนี้มั้งนี่เนี่ยดอกสำเนี้ยมันเป็นดอกน้อยๆดำๆพี่น้องมันหาบ่ค่อยเห็นถ้ามันบ่บานลืดพืดอยู่
นี่ไง จังเห็นเนาะ
มันสิเห็นเนาะ
ว้า
ไม่เป็นไรดอกไก่ขันถ้ากันตากกันติดเรือ
มาคันยังยามนี่จ้า
ไก่แจ้วกันนั่นนี่แหละเข้าไปนี่เนี่ยป๊าดป่าแตกแตกเฮ้ย
เขาหา
มีแต่ไก่
อ๋อเดี๋ยวว่าเขาหาไก่เคีย
ไก่เคีย
จะบดอกน้อยดีกว่า
ปวดโผ นี่นี่แห้งน้อยแล้ววันนี้
สมัยจิ้มแขว
นี่อันนี้อันนี้เลย
อย่าค่ะ
แต่มันจะมาจิ้มแขวอะไรเนาะ
โอ้ยงอพอใหญ่เป็นเลยเอาไปแล้ว
อย่างพ่อใหญ่เลี้ยงงัวน่ะ
เออ
คิดฮอดแล้วบ่
บ่เลว
พ่อใหญ่ว่าอยากให้เรามาลำให้ฟัง
อืมบ่บ่แม่นผู้นั้นพ่อใหญ่เราไปเลี้ยงอยู่ทางพู้น
ฟังเลย
ไปเลี้ยงยามมื้อเช้าแล้วยามมื้อแลงแล้วเรามาด
เอีอหัวแดงพู
เออให้คนน่ะยังอยู่กลางบ้านเพิ่นเบิ่ง
ฉันก็สิย่างเลาะอีกแค่นั้น
เอาแล้วยามบ่ทันงัวเนาะ
งัวลายเฮ้ย
งัวไปฮอดทีบฮอดแดนคนยังบ่ได้ไปสิใด
โอ้ยยังกระดอกน้อยยังกระลุด
ซ้ำกับอันเห็ดปวกไก่น้อย
เบิดแล้วเห็ดปวกในปีนี้คือสิมันคือสิบ่ได้ใส่ธงดอก
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
คือสิเบิดสูตรนี่แหละเห็ดปวกนะได้กินเทื่อนี้แหละ
ยังยังยัง
ยังสายเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด
อืม
เห็ดปวกรังแตก
อืม
บ่ส่งออก
เนาะขนาดเห็ดปวกอันนี้ยังบ่ค่อยออก
เออเห็ดปวกอันนี้ยังบ่ได้ออกเลยไม่สิไปออกแนวใดเห็ดปวกรังแตกตัวนะ
โย่ให้ฝนก็บ่ตกถ้าตกก็ไปตกแต่บ้านอำมาลา
เนาะ
อืมฝนตกมื้อนั้นน่ะพี่น้องอยู่บ้านเตตุ้ยน่ะบ่ตกไปค่อยแล่นออกนาผัดว่า คนอยู่พุ่นน่ะน้ำจนล้นหายล้นคานน้ำน้องก็เต็มเลยเฮ้ยเอาไปเล่นน้ำน้องบ่
อืม อืม อ้าว ใส่ใครล่ะบ่
กะใส่
อืม
บ่แม่นน้ำน้องเองได
น้องไผ
น้องอ้ายน้องเอื้อยนะ
อืม
อืม
คุณว่าแม่นน้ำนมงัว
ใส่ ใส่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เหลืองแอ้แห้อยู่บ่จัก
ไม่ได้เหลืองค่ะน้ำใสองค์ตรงค่ะ
น้องหาไล่ปลาซิวหั้นใด
เออน้ำใสค่ะ
เหรอ น้ำขี้ดินดากปานนั้นก็ใสซะบ่
เอามันคือมาฮอดดินทรายเลยเด้มันฮอดเขตดินทรายน้ำล้น
อืม
น้องอ้วนนะหากน้องนั่นน่ะมันขี้งัวหลายลงบ่เล่นก็อย่า
บ่เล่นจักน้องจ้า อืม
ชวนไปเล่นน้ำน้องก็บ่ไปนะพี่น้องเนาะเออ
บ่เด้ อ
สิสาวว่ายน้ำคักนี่
อือ ๆ ๆ
ส่วนตัว
เจอตัว
อืมปลาปลาน้องเองน่ะหลาย
ปลาอิหยัง
สัมปะสัมมาพัดป่าขึ้นมาอยู่เฮ้ยตรงนี้มันมีแต่สลามห้ามเหอะ
อืม จักมื้อจั่งตักขึ้นมาปิ้งกินเนาะ ปลานาคำตัวนั้นเนาะ
ตัว
บัดแล้วกินปลาในเรือนนี่แล้วก็บ่ได้ว่าสิไปกินอยู่หนองนาดูเด้อ กินในเรือนนี่
ก็เดี๋ยวว่าสิกินอยู่น้องนาดูก็อยาก
เอาไว้ล้างกันสิล้าง
ก็อยากไปกินอยู่น้องนาดูนี่พี่น้องนาขอดพุนเอ
อืม
อบรรยากาศชิลๆไปนั่งไลฟ์สด
กินเซลอ๋อ
อืมมีสัญญาณนะบอกให้เหรอ
อืม เหรอ
จ้า
มีเหรอ
มีสัญญาณนะที่นู่นน่ะ
จะนิดหน่อยเนาะ
อะไร
สิใส่เบิดเครือนี้
ก็ไม่เหอะถ้าใส่ใบย้อนยอดมัน
เนาะ
มันจะกินอะไรขนาดนั้น
อืม
ไปนั่งไลฟ์สดกันเผื่อว่าวันไหนว่างๆชิลๆบรรยากาศท้องทุ่งนา
อื ม ผาปลาขอนซะนี่นะ
เว้ยเอายังมาคอนมืดมากเลยนี่
ปลาขอนนี่ก็บ่แม่นว่าเขาว่าแดดแดดนี่ เออ มีอีหลีจ้า ปลาขอนซะนาน
ช่างเขาเฮ็ดเบ็ดให้เขาก็ยังบ่เฮ็ดให้
เบ็ดคิดนี้
เป็ดกบเบ็ดปลานี่แล้วอย่าไปใส่เบิ่งเด้อ
เฮ็ดเองเฮ
เฮ็ด้มีเป็
ย โอ
น้
ย เอาไม้น่ะมาเลา ๆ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  แล้วก็แยก
อ่ะตัวแยกนี่ก็บ่เป็น
แยกเป็นอยู่
เธอปีนเธอก็ทำให้ฉันหน่อย
โน ค่ะ ขี้คร้าน
นั่นไงมาติดตรงนี้แหละ
<chuckles> ติดตรงนี้แหละเนาะ
อืมมาซาวอีกแน่จากสามน้ำนี่
อืม
ออกเด้อไก่ เอามาอีกนี่
เอามากระซามกันเลย
อ้าบ่ล้างนะบ่
อืม
มันแหงมันแหงมันแหง
ล้างอยู่
อันเฮ็ดเพิ่นก็ได้ดอกเดียว อืม อ๋อ แหงเบิ่งซิ โอ้ย คู่แขวกันอยู่เด้พี่น้อง
อืม กูก็กิน
แกงใส่น้ำจังสามหาบ
เนี่ย
มาใส่ๆออกบ่กระตกนี่
ออกจ้า จะมีก็พอเนาะ
อืม
ก็ได้อยู่เอานะ
อืมเอาในยอดมันนี่ นี่ยอดมันนี่
อันนี้ใส่ใช่ไหม
ใส่สีผักนางตู
ใส่ลายเสบลายใส่หน่อยใส่หน่อยนี่เนี่ย ใส่เยอะๆเลย
ข้อยคือเป็นตาตุบๆไหม ตาตุบไหม
ก็ไม่รู้ก็ปกติเนาะ
ปกติเหรอ
เออ
เป็นตุบๆเป็นอื่นๆวันเนี้ย มันกินยา ยาแก้ไอ
เหรอ
ก็มันคือเมื่อคืนมันอยากไอกินน้ำเย็นนั่นแหละ เธอบอกว่า กินน้ำเย็นฉันก็กิน สุดท้ายแล้วฉันไอจ้า
อืม
กลางคืนอากาศมันเย็นเด้ เปิดพัดลมแล้วแค่แค่แค่ฉีดไว้กับบ่อยู่
อืม
อืม ทิ้งนั่นนี่
อืม
เอามาล่างกระโตกนี่มาใส่ในกระโตกนี่
เออ อืม
พอแล้ว
มามา มาจ้า
อืมผักสลัดเพิ่น
ผักสไลด์เพิ่นน่ะอยากใส่ผักกะเดาเพิ่นนั่น เนาะ
โอ้
อืม
เฮ้ยพอกินอยู่เลยเฮ้ย
ผักนี้ <laughs>
<laughs> อ้าวนั่นน่ะนั่นน่ะหนึ่งสองสามสี่พูดนั่นน่ะพอกินอยู่เลยเฮ้ย
สีกสีกมาสิสีก
อืม
มันจะได้กินหลายคำ
นี่
แล้วก็สีกเอาไปเลยสิ เนี่ย
โอ้ยว่าอยากสาดลงไป เอาจักหน่อยใส่ก่อน
อืม
อยากสาดใส่ต้นกล้วยนั่นน่ะ
ดีนะผักอันนั้นก็บ่ได้รดมันของปีนะ
งามเลยได้
ตายสิละหม่องซะละเนาะ
น่าจะซื้อ นางปาดยังบ่เห็นนางขึ้นมาเลยก็สอด
มันแนวนี้ขนาดนี้นะ
อ้าว ตรง
ก็จะตั้งอยู่พื้น
เหรอ
เออ
มันคือโหมน้ำซันจ้ะ
บอกปกติของมัน
แม่น
เออ ข้าวกินน้ำแล้วพุ่นละพี่น้องเอ้ยจะสิไปบ้านเจสี่ก็ได้ แต่ว่าสิเปิดคลองหรือบ่จักเนาะ
จ้าโอ้ยเพิ่นไปเพิ่นนั่นดอกเพิ่นไปหาเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่
อืม
นี่ก็เก้าโมงแล้วเนาะ
อืม เก้าโมงแล้ว ไปแต่เช้าพุ่นละพี่น้องเอ้ยเลาะหันเลาะนี่มาแล้วก็เก้าโมงยังบ่ได้กินข้าวเช้า ว่าสิพาไปหาเอาก่อนหมู่ก่อนพวก
ใช่เรา
ก็บ่ทันเขา
เราไปน่ะเจ็ดโมงแล้วเด้อเฮ้ย
อืม
ก็เช้าอยู่ก็เช้าเจ็ดโมง
อืม
แต่มันก็ไม่ได้ไงเห็ดมันไม่ออกไง
เนาะ
มันออกแต่มันออกไปน้อยมื้อนี้นะเราได้เห็ดจักหมู่สองหมู่
สาม
สามบ่
อืม
ไม่ใช่นี่
นี่นะหมู่หนึ่งอยู่หันน่ะสอง
เออเนาะนี่แหละ
อืม
ป๊าดเห็ดสามหมู่เลยส่ำนี้พี่น้องไปไปไปแกงเถอะ
แกง
สวยสวยเพียงไง
ไปยกไป
อืมนี่พี่น้องมาเด้อ
แกงเห็ดจ้าเต็มอัญะอืมมามาแกงพี่น้องมาแกงซอยกันมาซีมซอยกัน
คือ มีคนนะ
มาจ้าแกงบัดนี้เห็ดลงก่อนเนาะเออมาขางนี้ซะแกงนะจ้าจากว่าน้ำหน่อยพวกบ่จ้า
ไม่ค่อยกิน
โอ้ยน้อยตอนนี้ก็เหี้ยอืมอืมเนาะอืมคกคกน้อยอยู่ใส่บัดนี้น้อยอืมอืมโอ้ยไก่ก็มากระเติกกระเติกอยู่เนาะเผ็ดอยู่บ่พริกนี่
เฮ็ดอยู่มั้ง
จะกินหมากล่ะ
โอ้ยเฮ้ยเนาะโทรศัพท์
อืม
วันนี้ให้อาร์ตี้แกงให้กิน
แกงจ้าแล้วมันก็จะมาตื่มอีกเนาะอืม
ก็ตื่นๆกันไป
อืม
อืมผู้ใดกดมาบัดนี้
บอกผู้ใดกับผู้หนึ่งแหละสองโตนั่นแหละใส่พริกร้อยบ่เฮ้ยแกงเห็ดนี่
ถ้าเธออยาก เผ็ดๆก็ใส่ได้
ไม่ฉันไม่ชอบใส่เนาะ พี่น้องเดี๋ยวมันซุปก่อนจ้า
ใส่เลยสิ
ใส่บนเลยเหรอ
เออ นั่นแหละ เออ
อืม
แกงให้กินหน่อย อยากกินฝีมือบ่าวอาจพี่น้องเห็ดปวก
อืม
เอาเจาะเอาเจาะ
น้อยหนึ่ง เนาะ
มาเปิดแฟลชก่อน นี่
อืม
ถูก อื
ก็ได้อยู่เนาะ
ม ก็ได้อยู่ แกงเต็มหม้อพุ่นเด้อ
แกงเต็มหม้อพักกันบอก
ผักเต็มหม้อ
ใส่นิดหน่อยพอ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
อืม แล้วก็ค่อยตื่มนะไม่พอก็ตื่มเอาเฮ้อ
มัน เฮ้ย มันไม่พอนะ เราบอกว่าหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนั้นมันหนึ่งช้อนชา
ช้อนชา ใส่นิดโอ๊ย
อิหยัง
น้ำอันเฮีย ใส่จองหนึ่งก็พอเนาะ แล้วก็ก็จะค่อยตื่มเอา
อืม จองหนึ่งเลย
พอไหมล่ะอีกนิดนึง
<coughs> เสียงข้อยนะพี่น้อง อะหึมอะหึมอยู่ข้อยเป็นหวัดลงคอ
อืม
อยากเจ็บคอเจ็บหยัง เสียงก็อยากออกเปลี่ยนๆอยู่
อืม เอาเออ นี่
ใส่เห็ดบักหลอน่ะกว่าจักสองสามหมาก
เห็นบางรออีกแล้วอันนี้ก็ยังอยากการบักหล่อ
อ้าว ย้านมันบ่เผ็ดเนาะ
โอ้ ย
นี่ๆหมากน้อยๆนี่นี่
นี่
นี่ทางพี่
นี่
เออ นั่นแหละคิดอยาก
โอ้ แซ่บแล้วไปจังนี่
ใส่แป้งนัว ใส่ปลาร้า
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
อืมรอแค่ตรงนั้นแหละ
อืม นี่ขามันนี่ก็เอานี้
โอ้ อืม
อื้อ คำหนึ่ง ของมันอึดอยากเนาะ
อืม
นัวเลิก ส้ม
อืม ปลาแดกเยอะอยู่นะ <laughs> ปลาแดกเยอะอยู่นะก็เผ็ดอยู่นะว่าไปอ่ะอืมลงแล้วเนาะเฮ้ย
อืม เนาะ เอาอันนั้นลงก่อน
สุกแล้วมั้ง
นู่นๆๆเออ
อันนี้มันสิคมลงบ่
เออ มันสิขมเดะ เราก็ใส่นำหลัง แล้วก็ปรุง
ใส่เบิดบ่เบิดแล้วเนาะ
ใส่เบิดโลด ย้านมันบ่อิ่ม
อืม
อืม
ผักละลายเอา อืม
โอ้ ตายๆๆๆ สมบุกสมบัน คารนมึงดู นั่นแหละ
อืม
หอมเลยเดะนี่
พร้อมแล้ว
ฝีมือบ่าวอาจ
ฝีมือนะวันนี้อ่ะ ออกจากเจ้าแล้วอยู่นะว่าไม่ได้
เหรอ มาชิมดูซิ
อืม
เป็นยังไง อะไรนะ เชฟ
เชฟกับ ทะทองแดงเหรอ
<laughs> เธอเป็นคนทำไง ฉันเป็นคนชิม
อืม เชฟกระทะทองแดงเนาะ
เออเราชื่ออะไรนะไอ้ผู้หญิงน่ะ
เชฟป้อม
เออ <laughs>
อืม ยังไง ยังไง
ฉันไม่รู้รสชาติ
เอ้า อีนี่
ไม่รู้อะ มันแบบ มันก็ได้อยู่
ได้อยู่นะแปลว่ามันไม่ได้
อืม
มันอร่อยไง
<coughs>
ใช่ไหมล่ะ
หรือปากฉันตายวะ ฉันเป็นหวัดได
อืม
อืม ก็น่าจะมีส่วน เธออร่อยก็คืออร่อย เธอผู้ไม่เป็นหวัด
เหรอ
อืม มื้อวานนี่กะ อิหยัง แกงหน่อไม้น่ะก็ลวกลิ้น เรื่องของเรื่อง ก็เลยบ่ค่อยได้รสชาติ
ไม่ได้เตรียมปลาแดกอันนั้นเลย
ได้ไหม ไอโอดีนนิดนึงไหม มันเพิ่มความกลมกล่อมนะ
เหรอ
เกลือนิดนึง อืม อย่าใส่หลายได้
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
บ่เห็นเกลืออีกแล้ว
ใช่ละ
กระปุกสียาวๆนะ
อ๋อ เกลือนิดหนึ่งเนาะ
ป่ะพี่น้อง จักหน่อยเราก็ใส่ผักสะไลด์แล้วก็สิลงไปกินกัน อ่า สิบ่หลายพอบ่เฮ้ย
หลายบ่
เออ สิหน่อยหนึ่งพอ ให้เพิ่นแกงแล้วซะก่อนจั่งลงไปกินข้าวต่อ
มาจ้า แกงใส่ผักสไลด์แต่เห็ดปวกนะจ้า
อืม ใส่น้ำสามหาบเลยเด้อ
สนามสามหามไก่พอเอาเจาะหนึ่งกินสี่คนนะคะ กินแล้วก็จะไปบ้านเอ้ยสี่เด้อจ้า
นี่
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอ
ใส่ผักหลายๆ อ้ายยังค่ะ ไปนั่งกินก่อนค่ะ
เอา โหล
ค่ะ
เอาไปจ้า ไปจ้า
ไม่ใกล้กับกระต่าย
ไก่ก็คือจะปากกาตายอยู่แล้วไปสิได้กินอยู่บ่ ยายตื่นกินข้าวลูกอืม
กระตุ้ย
ลูกมาจ้า
ใส่
มากินเด้อจ้าบัดนี้แกงเห็ดน้อยหนึ่งเนาะ เอาเจาะหนึ่งเออ
มาเฮ้ย กินกระหมักองุ่น
แซ่บอยู่นะจ้าว่าบ้าเนาะ
มาขนมน่ะสิกินกับข้าวนี่
ว่าได้ก็กินกับผัก
ห่วย วินาทีนี้กินได้เบิด เอา
อืม
ค่ะ นะ
มาจ้ามาจ้า
ขนมปังเป็นตาแซ่บกระโดดเนาะ เออ
ตลาด สามอันห้าสิบบาท
ถูกมีฮอตสาหร่าย
เนาะมีแต่ไข่ล้วนๆเนี่ย กินแล้วไหนนี่น้ำชิเบิร์ดแล้วนี่นะ
โอ้ยไปกินดีกว่า
เออ
มันบ่อ้วนมันรู้
ปานันยันอวนแห่งแนวเพิ่นกิน เนาะ
ขนมปัง
เป็นใจไหมไง
วนหาตายอย่างนี้
คือสุลุ่มสุลือ
เป็นซึลึงซึงลึงมื้อนี้นะ
เออ
เป็นอะไร
หรือว่าอืม ว่าจากห้องเพลงนะได้ดิ
อันนี้นะ คือเรือ
เพลงเพิ่นห้องนะ
คือเรือเนาะ มันบ่พอแล้วคือเรือนี่
นี่เลย
สองคุณได้นำ
คือหยัง
คือเรือน้ำ เกี่ยวเกี่ยวมาก
จะกิน
ค่ะคือหมูฮะ
เป็นหนาวว่ะคือไหนคือนี่
เขาก็ใส่ง่าเนี่ยขนมเนาะ
อืม
อืม
ขนมกล้วย
กินกับมันกับข้าวนี่
แซ่บบ่
อืม
ชม
อ้าวเดี๋ยวว่าแซ่บเออ แบบมันมะม่วงคืนนี่บ่
อืม
สมปานอีหยังเรื่องเอิมเบิ่มเรียกว่ามะม่วงโจก
ไม่ใส่
เออมาใส่ห่อขาว
อืม
ชื่อในใจของเขา
อืม
ไม่ใช่
เออมะม่วงอันนะ
เรือเหรออืม
เอาก๋วยเตี๋ยวมะม่วงชุบบ่แม่น
แล้วก็ว่ามันชุกอยู่ไม่ทำบชุก
อืม
ผมแซ่บ
อย่ามาเคอกูเด้อ
นี่หนามแล้ว ว่าแต่ตื่นนอนมันบริยูตารางแล้วจ้ะ
อันไหนมันหยัง
เพื่อเพื่อเขาเกิดมันมากินจำมันมากินอยู่
มานี่
ที่ได้ข้อขาดเลย
อืม
อืม
กินข้าว
ลวกคอลงไปอยู่นะ
นี่แซ่บ มีขนมเนาะ
หืม
แซ่บบ่
อืมขนมมันแซ่บ
สวย
ขนมกล้วยเหรอ
นี่ขโมย
อืม
ขโมย
เนาะ
ขโมยอยู่
เนี่ย
เพราะไม่พูด เอาละพี่น้องเอ้ย
ซัมมอยเอาเขาฮอตล่ำหำ
ฝากติดตามคลิปต่อไปนะจ๊ะเจอกับขอบใจเบอร์จุกจุกคนที่เข้ามา
จ้า
จ้า
เบิ่งเด้
จ้า
สบายดีเด้
อสบายดีจ้า
อ
ซัมมอยเอาเขารับมันสิ